ข่าวแรกวันนี้แค่เริ่มก็ปังแล้วนะคะ เพราะว่าล่าสุดประเทศไทยของเราตอนนี้มีทั้งลิซ่า BLACKPINK แล้วก็พัคโบกอมแล้วล่ะค่ะ ห้างพารากอนแตกที่แท้จริงนะคะ เมื่อแฟนคลับนับพันได้มารอต้อนรับลิซ่า BLACKPINK ศิลปินเกาหลีสายเลือดไทย และพระเอกเกาหลีสุดฮอตพัคโบกอมค่ะ ที่ได้บินลัดฟ้ามาร่วมงานอีเวนท์ที่เมืองไทย โดยฝั่งของสาวลิซ่า BLACKPINK เนี่ยได้ปรากฏตัวในลุคสุดแซ่บกับชุดลายเสือนะคะ จาก Celine Women's Summer สองพันยี่สิบสี่ Collection Tomboy ค่ะ ที่ก็ได้ทักทายพี่ๆสื่อแล้วก็เหล่าบลิงค์โดยใบหน้าที่ยิ้มแย้มสดใสน่ารักอย่างใกล้ชิดนะคะ จนชวนให้ใจละลายกันแบบสุดๆเลยค่ะ เช่นเดียวกับพัคโบกอมนะคะ ที่ออร่าความหล่อของเขาเนี่ยก็พุ่งกระจายมาในลุคเสื้อคลุมสีขาวลายดำนะคะ แล้วก็เสื้อกล้ามสีขาว พร้อมกับโชว์แผงอกนะคะ โอ้โห จนเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆแบบสนั่นห้างกันเลยทีเดียวค่ะ